สวัสดีครับ 89autocar นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาลอง test drive ของตัวรถ Tesla กันนะครับ วันนี้เรามาถึงโชว์รูมก่อนเวลานัดหมายนะครับ เลยถือโอกาสนี้เดินชมโชว์รูมระหว่างรอรถมานะครับ ตัว Tesla Model 3 นะครับ จะมีที่เก็บสัมภาระด้านหน้านะครับ แล้วก็มีในฝากระโปรงท้ายด้านหลังด้วยนะครับสำหรับการเปิดประตูสามารถกดปุ่มนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ดันประตูออกมา ภายในนะครับจะมีความทันสมัยของตัวเทคโนโลยีและก็การดีไซน์ครับ แล้วก็มี Wireless Charging มาให้ด้วยนะครับ มาถึงแล้วนะครับพี่เจ้าหน้าที่เซลล์เดี๋ยวพี่เขาก็จะมีการแนะนำการใช้ฟังก์ชันหน้าจอนะครับ แล้วก็จะเปิด Netflix ให้เราดูนะครับ
ใช่ไหมครับ
จอ 4K ครับ ครับ 4K เลย
You're going to die. Maybe not.
เสียงลำโพงของตัวรถ Tesla นะครับมีความกระหึ่มและให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยนะครับ ต่อไปก็ลอง test รถกันครับ อัตราเร่ง0ถึง100นะครับจะอยู่ที่ 6 วินาทีนะครับ ถือว่าค่อนข้างขับสนุกเลย เบาะ Tesla เนี่ยค่อนข้างนั่งสบายเลยนะครับ ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งโซฟาเลย ช่วงล่างเนี่ยค่อนข้างนิ่มนวล แถมยังมี Panoramic Glass Roof นะครับทำให้ภายในดูกว้างขึ้น หลังจาก test drive เสร็จนะครับ พี่เจ้าหน้าที่ก็มีการแนะนำฟังก์ชันที่ชื่อว่า Salmon เป็นระบบถอยจอดที่สามารถสั่งการผ่านมือถือได้นะครับ
นี่คือผม control รถผ่านแอป
โอ
กดให้มันเดินห้น้าออกมา เนื่องจากที่ว่าเราอยู่ในช่องแคบเราออกไม่ได้
อืม
ตรงเนี้ยเราออกได้แล้วเราก็ลงรถอย่างเงี้ยลงรถได้สบายแต่ลองลงรถฝั่งนู้น
อ๋อ
ลงได้เลย
แล้วมันจะถอยเองไหมคะ
จากการสั่งการผ่านทางโทรศัพท์นะครับ รถก็จะถอยจอดให้เราเองเลย อันนี้จะเป็นการเรียกรถมาหาเราโดยการสั่งการผ่านทางโทรศัพท์นะครับ บอกตรงๆว่าครั้งแรกที่เห็นเนี่ยรู้สึกว้าวมาก เทคโนโลยีทำให้ชีวิตเราสะดวกสบายขึ้นจริง ๆ หลังจาก test drive เสร็จนะครับ พี่เจ้าหน้าที่ก็มีการอธิบายราคาของแต่ละรุ่น ว่ารุ่นไหนเนี่ยที่มีอยู่ในสต็อกบ้าง ราคาเป็นยังไงบ้างนะครับ เปิดให้ดูในจออย่างนี้เลยสำหรับใครที่สนใจอยากลอง test drive นะครับ สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เพื่อเข้ามานัด test drive ได้เลยนะครับ โดยโชว์รูมเนี่ยจะตั้งอยู่ถนนรามอินทราติดกับห้างเดอะพาซิโอเลยสำหรับใครที่สนใจพรมรถยนต์ของตัว Tesla สามารถ add ไลน์ได้ที่ @89autocar ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ